สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สัปดาห์หน้าได้เจอเหล่าพระนางช่องสามมาแจกลายเซ็นกันละลานตาแน่นอน ส่วนสีสันบันเทิงของเราวันนี้ก็มีพระนางมาให้ชมกันให้ตาฉ่ำเหมือนกัน นำทีมโดยพี่ป๋อเจนนี่ อันริต้า และชายชาติยอดมค่ะ ว้าว
แหมทั้งร้องเพลงทั้งแยบมุกฮาจัดเต็มเพื่อต้อนรับนางเอกคนล่าสุดของพี่ป๋อจนสาวเจนนี่ไม่มีช่องว่างให้เหงาเลยล่ะค่ะโดยผู้จัดพี่ปิ่นขอมาคุม character รักสามเศร้าในวัน fitting ระหว่างอาร์ตพศุตม์ผู้นำประเทศฟ้อหล่อเฟี้ยวและบอดี้การ์ดมาดเข้ม Poh Natthawut กับอีกหนึ่งหญิงสวยม่านเจนนี่รวมด้วยอเล็กซ์ตะและยายไหมแค่วัน fitting ก็ชวนให้จินตนาการถึงละครรักโรแมนติกดราม่าท่ามกลางวิวสวยๆของประเทศฝรั่งเศสสุดโรแมนต์บวกลีลาสะบัดบูของพระนางมีให้ดูกันอีกเปิดกล้องแล้ววันนี้นับวันรอละครคุ้มค่าเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ
มองไปที่เขาบอกปุ๊บมองมองมาที่มองมอง
เออบูเยอะอะค่ะ อ่านอ่านอ่านบทนี่ส่วนมากบูทั้งนั้นเลยแต่เจนนี่โชคดีนะคะที่มีบอดี้การ์ด <laughs> สนุกแน่นอนค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีทั้งรักโรแมนติกแล้วก็มีทั้งบูด้วย
มีวิวสวยๆมาฝากกัน
ค่ะ